โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโตสนะครับทุกคน ในวันนี้ก็ทุกคนนั้นเราก็จะมาแกล้งเพื่อนนั่นเองนะครับทุกคนในเวอร์ชั่นใหม่นะครับทุกคนนะ เพราะปกติเนี่ยผมจะอัดในเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสอง นะครับ แต่ว่านี่เป็นเวอร์ชันแบบ หนึ่งจุดยี่สิบ นะทุกคนทุกคนเห็นไหมมีปลาวาฬด้วยนะครับผม โดยวันนี้ครับทุกคนเราจะมาแปลงร่างเป็น Infected sky นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูนะ นี่ครับทุกคนนี่คือ Infected sky นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูโมเดลนะครับ ก็มันจะเป็นอารมณ์แบบเครื่องบินปีศาจอะไรเงี้ยเป็นเครื่องบินที่มันชอบทำลายตึกอะไรเงี้ยมั้งครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็นเจ้านี่กันนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดูนี่ครับทุกคนตัวใหญ่มากๆครับทุกคนดูดิ นี่ครับทุกคนในคลิปนี้นะครับจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันดีกว่าครับผม let's go
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ตองแล้วก็คนคอนสี่เจ็ดนะค
คนคอนสี่
คนคอน
ะ
ครับ
สี่เจ็ด
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยหลังตกลืมไป
<chuckles> เฮ้ย
อะไร
ว่าแบบหันหน้า
<chuckles>
อะไร
อยู่
ไอตองถอยหลังตกยังไง
วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่
มันช่างบ้าจริงๆ
เพราะว่าเราชอบโดนพี่ฟรีโต้แกล้งใน Minecraft เวอร์ชันเก่าใช่ไหมตอง
ใช่แล้วกิจเราก็เลยต้องหนีมาเวอร์ชันนี้นะและอันดับแรกนะเออแต่ว่าฉันมีขวานแล้วนี่หว่า
<laughs> เวอร์ชันใหม่ผมผมก็มาได้เว้ยทุกคนผมจะบอกให้ว่าผมอะโคตรจะเทพเลย เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็น empty
เราแอบเล่น
ลืมบอกว่า
ก่อนแล้วกันนี่ผมแปลงร่างเป็นนี่ก่อน
เราเราเราได้เล่นกันไปสักพักแล้วนะเมื่อกี้เราก็เลยมี
มันจะได้มองไม่เห็นผมนะครับทุกคนนี่ผมล่องหนได้นะครับ
แล้ววันนี้พี่ตองก็จะมาเล่นในเวอร์ชันใหม่
แต่ว่าเราเพิ่งเปิดคลิป
อ่าเวอร์ชันใหม่ก็
กันนะครับ
แต่ว่าเวอร์ชันใหม่ไม่รู้มีอะไรบ้างนะเรายังไม่รู้เลย
หนีผมไม่พ้นหรอกผมจะบอกให้
แต่เรารู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ดูแบบมีสีสันมากขึ้นนะดูมีชีวิตชีวา มีน้องแมวด้วยอะตอง
เอาอย่างนี้กิจตองว่าเราต้องสำรวจหมู่บ้านนี้กันก่อนแบบเราจะขโมยของ
ได้
เอ็น บี ซี แบบที่เราเคยทำอ่ะ
นี่ผมจะแกล้งอย่างแรกเลย
เราใช้วิธีแบบว่าเผาหมู่บ้านทิ้งเลย <chuckles>
เราเราไม่ต้องหาอาหารแล้วไงไปกิจไปตามหาอาหารตามห้องไป
นี่ไงฟางเยอะแยะเลย
มีเตียงด้วยอย่าลืมกด spawn เตียงนะเผื่อเราตายอุ้ยมีแบบ
ได้
เศษทองด้วยอ่ะมีแอปเปิลมีมันฝรั่ง
อุ๊ย หมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ดูเจริญขึ้นกัน
spawn เตียงไว้ก่อน เฮ้ยในกล่องอ๋อเมื่อกี้เปิดไปแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยผมทุบกระจกไม่มีใครไม่มีใครรู้สักคน
เราต้องสำรวจบ้านหลังนี้ก่อนนะว่าไม่รู้มีอะไรอีกบ้างตรงนี้เป็นหอคอยกิจได้เข้ามายังอ่ะ
ยังเลยยังเลย
เฮ้ยมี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 พ่อมดพ่อมดนัก
หืม
เดี๋ยวผมจะปักป้ายผมจะปัก
ปรุงยา ขอ
พ่อมด
ป้ายนะครับ
ดูยาดิอ๋อไม่มีอะไรเลย
ฮะ มีพ่อมดด้วยเหรอ
พ่อมดหรือเปล่านี่อ๋อไม่ใช่ชาวบ้านที่แบบเขาเป็นนักปรุงยาเฉยๆแต่
สงสัยเขาเป็น
เขาสร้างเขาสร้างบ้านแต่
ผู้รอบรู้อะ เป็นดับเบิลดอร์อะ
ไม่มีอะไรเลยอย่าขึ้นมาเลยเสียเวลาลงไปดีกว่า
ต้นไม้
ไม่มีอะไรจริงๆนะบ้านหลังเนี้ยโอ๊ยขอโทษขอโทษเมื่อกี้หาของอ่ะ
ศักดิ์ สิทธิ์ นี่ทุกคนถ้ามันตัดต้นไม้ของผมมาบอกเลยว่าแบบ
เหมือน อาหารเราก็มีนะ
คลิปหายแน่นอน
อันนี้กำลังยืนทำอะไรอยู่นี่ไง
กำลังปรับเป็น
เอาเนี่ยไปคราฟขนมปังได้นะกิจกิจรู้ใช่ไหม
เรื่องทางอยู่ ใช่ใช่เราเก็บโคตรเยอะอะตอง
มันไม่ได้ยินเสียงช็อตเหรอวะเนี่ย
โอเคงั้นข้างบนกิจได้ไปดูข้างบนหรือยังอ่ะหมู่บ้านนี้มีแมวด้ว่ย
อืมยังเลยแต่วาแต่บ้านนี้ก็ไม่ค่อยเฮ้ยตอง
มันมองไม่เห็นจริงๆ
อันนี้อะไรอะไร
<laughs> โอเคนี่สุดก็เห็น
มันมีมันมีไฟมาจากไหนไม่รู้อะเมื่อกี้ยังไม่มีเลยไม่ใช่เหรอ
เออเออว่ะทอสเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวนะ โอ้ มัน เรามันจะเป็น มันคุ้น ๆนะเหตุการณ์เนี้ยเราลอง
ทำไมท็อตสีแดง
ถ้าเราตามไปเราจะปลอดภัยจริงไหมเนี่ย
ทำไมท็อตนี้มันไม่เหมือนกับ
ตองลองตาม
นี่โอเคเดินก้มหน้าเข้าไว้เดินก้มหน้าเข้าไว้เดิน
ท็อตปกติ ถ้ากิจสังเกตดูดิ
เอ๊ยเดี๋ยวนะต้นไม้ตัด
ตามเพื่อน
ตัดให้หมด
มันคือท็อตเรียกผี
ทำเรียกผี
ตอง ตองมาดูต้นไม้ต้นนี้ดิ ลงมาเร็ว ตามท็อตมา
ต้นไม้ตามท็อต
ต้อง
อ๋อเมื่อกี้ต้องเดินต้องเดินต้องเดินหนี
ลงมาข้างล่างอะ ที่นี่
หนีท็อตอะ
อุ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย ศักดิ์สิทธิ์จริง แค่ยืนก็ขึ้นแล้ว
มืด
<chuckles> ชิบหายเลย
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห ตัดให้หมด
ให้หมด
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
เราตัดข้างล่างไปแล้วอะตอง
ไม่ไม่ต้นไม้มันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะน้องว่า เพราะว่าแบบแค่เขียนก็เขียนผิดอะ ศักดิ์สิทธิ์เขียนอย่างนี้เหรอวะ
<chuckles>
ตรงว่าไม่ใช่อะกิจ
ศักดิ์สิทธิ์
ตรงว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยทุบป้ายทิ้งเลย
เออมั่ว
ตัดให้หมดเหรอ
มั่วซั่วใช่ไหม?
เดี๋ยวตัดหมดแล้วจะ โอ๊ย
<chuckles> ไอ้ตอง
กิจ
เป็นไรอะ
โอ้ my god
โอ้ย นี่มัน
ดีนะสปาวเตียง โอ้โห นี่มีควัน
โอ้ โฮ เรามองอะไรไม่เห็นเลยอะตองเรา
อ้าเอาตก อีก
เอ้
มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
ยพวกนั้นหายไปไหนวะทุกคน
โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริง ไม่น่าเลย ไม่น่าหลงกลไป้
โอ
เอออยู่ที่เดิมนะผมปิด monster ไปก่อนแล้วกันนี่ทุกคน
ตัดหมดเลยกำลังจะบอกว่าถ้าตัดแบบไม่รู้ไม่รู้แบบไม่รู้หวั่นอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้วัน
ผมมีพวกแบบอาวุธ
ไม่รู้
เราไม่รู้อะ
ปืนด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะอุ้ยทุกคนปืนผมโคตรจะเท่อะ
เหมือนภาษาใต้ไปว่าแล้วทำไมคนนี้ไม่หลับ ทำไมคนนี้ยังยืน
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอง
ฮะต้องเห็น
เมื่อกี้อะไรอะ
มันคืออะไรนั่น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 
กี้อะไรอะเมื่อกี้
อันนี้ใช่ไหม
ตอง
เฮ้ยมันเห็นมันมันมันเห็น
เฮ้ยตองมันเราโดนผีหลอกแล้วตอง
มันเห็นที่ผมถือด้วยเหรอวะ
ต้องเห็นเหมือนมันลอยลงไป
เรา ตองเราโดนผีหลอกแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้อะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ
เดี๋ยวนะ
มันไม่รู้คืออะไร แล้วก็เห็นมันลอยลงมาทางนี้
เป็น Percy Jackson ผู้กล้า ไม่เห็นมีอะไรเลยตอง เราเข้ามาในบ้าน
ไม่มีอะไรหรอก
<unintelligible> ไม่มีอะไรเลยตอง
โอ้ my god แจ็คผู้ฆ่าไก่
ทำไมมันเห็นตอนถือด้วยวะโอ้
เออ
ไม่ใช่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ยแปลว่ามันมันไม่เนียนนะครับเดี๋ยว อี พีหน้าผมผม
ไม่นะผู้ฆ่าไก่
โอ้ต้องว่าขึ้นไปข้างบนดีกว่ากิจ
จะนี้แล้วกันผมปรับปรุงให้นะครับทุกคน
เราควร เราควรนอนอ่ะ นี่มันมืดแล้วอ่ะ เอ็น พีซี
ใช่ ๆแต่ว่าเตียงมันมีแค่เตียงเดียว
ก็ไม่นอน
เราต้องไปหาเตียงที่อื่นน่ะตอง
นี่ต้องดูอีกหลังนึงแล้วกัน เผื่อทีหลังนี้มี นี่ไง มี เอ็น พี ซี นอนอยู่นอน
ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้
เออตอง
เดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นเจ้า
เราหาที่นอนแป๊บ
Infected sky แล้วกันนะครับนี่
เฮ้ยเอ็น พี ซี ฉันจะนอน ต้องนอนแล้วกิจ กิจต้องนอนตอนนี้
นอนตอนไหนอะ
ได้เลย เราอยู่ที่หอพ่อ เอ๊ย เดี๋ยวตองมันมีเสียงอะไรอีกแล้ว
อะฮะ
มันมีเสียงอะไรอีกแล้ว
ทำไมมีอะไร
ดังตู้ เอ๊ย ตองตองตัวอะไรอะ
โอ๊ยกิจ เห็นอะไรแดงๆ
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
นี่มัน
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วผีหลอก
กิจมันตัวอะไรมัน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 
ผีหลอก ผีหลอก
กิจอยู่ใกล้มันเหรอ
ไม่รู้ว่าตัวอะไรไม่รู้
ไม่แต่แต่มันมันมันเหมือนมันไม่มีตาด้วยกิจมันไม่มีตา
กลัวตอง ตอง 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 มันอยู่ไหนอะ
กิจมันมีตาไหม
ตอง มันมันอยู่ในหมู่บ้าน มันอยู่ในหมู่บ้านตอง
เฮ้ยมันเหมือนมันเหมือนไว้มันในในเบนเทนอะตามันอะ
ไวไวมันในเบนซิน
ตองตัวโคตรใหญ่อะตองแบบ
โอ้ my god
บารักก้ากอะ โอ้ ตองมัน
กิจกิจมันไม่เห็นตองน้องวิ่งหนีมาอีกทางนึง
อุ๊ย มัน อุ๊ย มันโผล่มาจากไหนเนี่ย
มัน มันน่าจะตัวใหญ่เกินไปจนมองเราเป็นแค่แบบเศษเล็กๆอะ
กินนี่หมดผมกินหมดแต่ผมบอกเลยว่าผมผม ผมมาทำลายหมู่บ้านหลังนี้เว้ย
แต่กิจอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมเราพลัดหลงกันอีกแล้ว
เราเรา เออ เราอยู่ตรงแถว ๆ ที่มันมีเหมือนตลาดอะตอง แบบอยู่ข้างบนอะ
ตลาด
เอ๊ย ตอง มันเห็นเราเปล่าเนี่ย
ตลาดอะไรวะเราอยู่ใกล้มันเนี่ยต้องใกล้
ตองตองมันไม่มาแล้วตอง
อ๋อเกียร์ต้องเห็นกินแล้วต้องจะไปช่วย
ตอง ไม่ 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 ไม่ไม่ตอง
กินยา
ตองช่วย
ไอตองอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงทุกคนผมรู้สึก
กิจต้องกำลังไปไม่ไม่ไม่
มันไปไหนแล้วอะ
ว่าอาวุธพวกนี้มันมัน
เฮ้ยกิจรอก่อนเดี๋ยวไปช่วย
มันแบบไม่ค่อยรุนแรงมัน
ตองไปไหนแล้ว
เพื่อน
มีรุนแรงกว่านี้ป่ะพวก
ตองไปไหนแล้ว
เพื่อนยากฉันจะไปช่วยนายเองเพื่อนยาก
ระบงระเบิดอะไรเงี้ยผมอยากใช้พวกระเบิดว่ะ
วิตองมันเออมันมัน
นี่มันหน้าผา
มันยืนนิ่งแล้วอะ
เฮ้ยกิจกิจหรือว่าเมื่อกี้เราเห็นหมูวิ่งวะว่ากิจสีเดียวกับหมูเลยอะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย
เราวิ่งกันเนี่ย
กิจหาย
ตองมันมันกำลังตองมันไล่มันไล่ตองอยู่อะตอง
เฮ้ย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 กิจมันมาหาตอง
มันไล่ตองอยู่ตองชิบหายแล้ว
กิจตองกำลังจุกอยู่รอบบ้านอะเอ้
ตองมัน
<laughs>
ย
มันโคตรน่ากลัวอะโอ้
ตองกำลังอ่ะกำลังจุกอยู่มันมันมันเหมือนมันกัดกินบ้านหลังนั้นอะเราต้องวิ่งไปทางอื่นเราต้อง
my god
วิ่งไปไหน
วิ่งไปทางอื่น
ตองตองไหวไหมตอง
วิ่งไปไหน
กิจต้อง
ผม
วิ่งไปไหน
ว่านะ เราต้องทุบท็อตสีแดงนั้นออกเว้ยเพื่อเป็นการแบบลบล้างไม่ให้มันโผล่มาต้องว่าน่าจะเป็นการเรียกมันมากกว่านะอันนั้นน่ะ
ใช่ มันมัน ได้ได้ได้เราจะเราจะตีมันออกมันเหมือนกับว่าหรือว่าเราไปยุ่งกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มันเลยโมโห
อ๋อใช่จริงด้วยเพราะว่าระเบิดน้ำมันก็เลยเกิดมา
เออ ใช่เหมือนก็อดซิลล่าแบบโดนนิวเคลียร์เออ
เออ โอ้โอ้เฮ้ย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 
โอ้ my god
มัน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 จะเห็นน้องไหมเนี่ย
โอ้โอ้ตอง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 มัน
เอ้ย
<laughs>
ยิงระเบิดมันยิงระเบิดตองมันยิงระเบิด
กิดโดนอีกแล้ว กิดต้องเห็นแล้วก็จะทุบท็อตให้เออมันจะหายไป
โอ้ my
ทุกคนมันต้องเล็งดีๆว่ะมันต้องเล็งดีๆว่ะทุกคน
หรือว่าเราต้องปลูกต้นไม้คืนมันวะกิจ
มันเล็งโคตรยาก
ไม่รู้ต้อง
แต่มัน
อะบอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงระเบิดมันคลั่งแล้วมันคลั่งแล้วตอง
เล็งโคตรยากอะเล็งโคตรยากอะทุกคน นี
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็
โอ้
่
โอ้ my god
นใจเย็น
<laughs> หนีไปไหนต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไล่ตองไอ้กิด
ตอง
กิดอยู่ไหน
มันจะมัน <laughs> เราอยู่เราแอบอยู่ด้านล่าง
เอ้ยกิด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 เราจะพามันไปหากิดเว้ย
ไม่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 
โอ้ยมันกระโดดมาแล้วกิดเราต้องลุมฆ่ามันวะเนี่ย
โอ้เรามีแค่ดาบตองมันตองมันโคตรใหญ่อะตองเราจะสู้มันได้เหรอวะ
โอ้ยโอ้ยจมน้ำจมน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยจมน้ำ โอ้ยสู้มันไม่ได้
ไม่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 ตีตี
เราเราต้องหลบมันเราต้องหลบมัน
อ้อเราเราเราบินเราบินเราลอย
<laughs>
โอ้เราเราแอบมันนะทุกคนตอนนี้
โอ้ my god ตองตองตองเรา
มีแค่กิจที่โดน
ไม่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 
เอาตองแอบเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตองมาช่วยเราสู้มันสู้มันอ้า
มันไม่เห็นตอง ไอ้กิจต้องแอบอยู่กิจต้องเอาตัวรอดคนเดียวไปเลย
อ้า ตีตีตี เราตีอยู่เราตีอยู่อ้า โอ้ย
เออตีอะไร
โอ้ยตองมองไม่เห็นอะไรเลยอะโอ้ my god
ตีไม่โดนตีไม่โดนตีไม่โดนไปดิ
กิจได้หายไปแล้วทุกคนแต่ว่าตองแอบ
มันมีระเบิดป่าวะทุกคนผมอยากได้ระบงระเบิดอะ
ตองแอบแล้วแล้วมันก็หายไปอ้าวมันอยู่ตรงนี้
สวัสดีไวมัส
เออ ไว้มันได้เป็นเทนเหรอมันชื่ออะไรวะเนี่ย
สวัสดีไวมัส
อะไรไอ้เล็กเกอร์สกายมันชื่ออะไรอะกิจกิจพอคุ้นๆไหม
โอ้เราเคยเห็นในตัวนี้ใน YouTube อะตอนมันชื่อว่าอะไรนะอะไร Infected sky อะ
เออใช่ ตรงว่าแล้วมันคุ้นๆว่าชื่ออะไรสกายสกาย
ตอน ตอนนี้มัน มันมันเหมือนคลั่งมันยิงแต่พื้นอะตอง
แต่ มันมาได้ไงเอางี้เราลองทำสนธิสัญญากับมันไหม
ส่วนที่สัญญา
ใช่ใช่เราลองเอาเนื้อให้มันกินไหมเอ้ยสัตว์ประหลาดเรามีเนื้อวัวอยู่แปดอันนะนาย
นี่ไอ้เจ้าเอาไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดแกต้องฟังฉันนะที่นี่คือหมู่บ้านของฉัน
กิน ต้องอยู่ไหนอะ
แกห้ามมาทำลายอย่างนี้
นี่นี่นี่ ลองกินไหมเรามีเนื้อวัวอยู่แปดอันน่ะ
ไม่งั้น
นี่
ไม่งั้น ไม่งั้นฉันจะฆ่ากิจเนี่ย
เฮ้ยต้องต้องต้องงูงูงู
มันไอ้งู
งู งู
อะไรวะโอ้ยเต็มไปหมดเลยกิจ
ไม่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 
อ้ายงูงูเหลือมงูเขียวงูเขียวงูเหลือมงูงูงูอะไรวะนั่น
จูดี้จูดี้ไม่น่างูเขียวปักไหม
เฮ้ย ทำไมงู อยากดูอ่ะ อยากดูแต่ก็ก็ก็กลัว
ไม่
นี่ดูทาง
ผมจะเสกผี
ตอง
กระจกก็ได้
ครับทุกคนผมจะเสกผีผมจะเสกผี
เฮ้ยมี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 ไอ้ผีคอยาว
อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยตัวอะไรอีกเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เกดมีผีคอยาวด้วย
ตัวอะไรอะ
ไอ้ผีคอยาวมัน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 มากิน
<laughs>
ไม่ไม่
ตองหายแล้วตอง
ไม่ไม่
ตองหายแล้วต้องเหินทิ้งดาบลงไปกินอ้าวต้องทิ้งทุกอย่างเลยตอนนี้
โอ้ my god ชิบหาย โอ้ไม่โอ้ผีหลอกอีกแล้ว
ผีคอยาวผีคอยาวน่ากลัวมาก
ไม่ไม่ไม่
ไอเอ็น พี ซี
เออ ตองเราโดน
โอ้โหคอโคตรยาวอ่ะทุกคนดูนั่น
ตองตอง
เฮ้ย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 มันนี่ก็ยาวเกินไอ้บ้า
ตอง โอ้ my god
โอ้โหแม่งโคตรยาว
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง
โคตรยาวเลยเหรอ
ต้องขุดก็ต้องขุดเรา
เกดมันอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ได้แล้วเว้ยเพื่อนเราต้องหนีเราต้องวิ่งไปแล้ว
ต้องต้อง
โอ้
เออ
ต้องเราโดนเราโดนผีกัดตูด
วิ่งไปก็ตายวิ่งไปก็ตาย
ไม่เราโดนผีกัดตูดเออ
ความปลอดภัยของเรา
เอาละทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนผมก็ต้องขอตัวลาไป่ก่อนนะครับทุกคน
ไม่ไม่ไม
เฮ้ย
ถ้าอยากให้แก้มตัวอีกก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุก
อ่าตอง
แต่เล่นมายังไม่เจอกับไอ้กิจเลยอ่ะโอ้
คน บ๊ายบายนะจ๊ะ